โอเคพร้อมรับชมไปกันเลย ก่อนอื่นก็ตัดไม้ก่อนนะ แล้วก็แถวๆนี้มีหมู่บ้านด้วยนะ เพราะว่าผมแบบมาเกิดในที่ที่ค่อนข้างจะโอเคเลย ตรงนี้ อู้ ถ้ำใหญ่ด้วย ก่อนอื่นก็ต้องมีที่ขุดก่อนแล้วกันนะ คือถ้าไม่มีมันคงไม่มีหินอะเดี๋ยวผมไปหาที่หินที่แบบขุดแล้วไม่อันตรายดีกว่า แม่งก็อันตรายอยู่ดี ถ้างั้นเดี๋ยวขุดตรงนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ก็พอแล้วกัน แตงโมนี้มันน่าปล้นมากเลยอะขอสักหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอ
มึงใครเนี่ย
อ๋อ
น้ำมันบักแตงโม
บ้านหลังนี้มีไหมมีอะไรบ้าง อุ้ย มีอานมาด้วย จับไว้ดิ จับไว้เด็ด แต่ขอกล่องด้วยแล้วกันนะ เยี่ยมไปเลย จะว่าไปนะ ผมยังไม่เห็นชาวบ้านเลยอะ อ้าว ไปทำงานซะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงมันตื่น เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ผมว่ามันเริ่มจะมืดแล้วอะ ควรนอนนะฮะ เราไปหาที่ตั้งถิ่นฐานดีกว่านะทุกคน ตั้งตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค ของส่วนใหญ่ก็ปล้นมานั่นแหละ ผมว่าเราไปลงเหมืองดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เป็นเลวีนใช่ไหมแสดงว่ามันต้องมีเหมืองขนาดใหญ่แน่ๆเลย มีทางน้ำให้เราลงไปด้วย เฮ้ย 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 นี่มันมีเดียมเรเลยนี่หว่า ไปขุดเหล็กเลยดีกว่า พูดตามตรงมันมีแค่ขุดแร่อย่างเดียว คงน่าเบื่อสุดๆเลยอะ เฮ้ย คิดถึงโลกภายนอกว่ะ จากที่เราได้ทรมานอยู่ในเหมืองนั้นมาตั้งนาน ก็ได้ออกมาแล้ว แล้วหมู่บ้านน่ะอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย หมู่บ้านหาย เดี๋ยวผมต้องไปตามหาหมู่บ้านก่อน เดี๋ยว ตายแล้ว หมู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย ผมจำได้ละ <laughs> ต้องตรงไปตรงนู้นนะ ประมาณ 1,900 เจอละ ใช่ไหม เออ ใช่ จริงๆด้วย ว่าผมจะกินไปเพื่ออะไรนะ อู้กลับมาถึงบ้านแล้วอย่าเรียกว่าบ้านเลยดีกว่า มันก็แค่ถิ่นฐานที่ตั้งไว้เฉยอย่าเรียกว่าบ้านเลย ก็ใช่ครับที่มันไม่ใช่บ้าน เพราะฉะนั้นผมมีภารกิจกับตัวเองครับ ใน EP นี้ผมจะต้องสร้างบ้านให้ได้1หลัง พร้อมกับหาเพชรให้ได้10ก้อนนั่นเอง เอาล่ะ ผมว่าผมต้องไปหาเพชรแล้วแหละ ที่ขุดก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวคิดว่าผมจะต้องเตรียมท็อตแล้วก็เตรียมอะไรเพิ่มเติม ที่แน่ๆคือต้องมีท็อตแล้วก็อาหาร เท่านี้ผมก็จะหาเพชร10ก้อนแล้วล่ะ แค่นั้นเอง
Nice.
โอเค ผมว่าน่าจะพอละ
2,000 years later.
นี่มัน Y 42 แล้วมันยังไม่มีอะไรเลย เราลองขึ้นไปตรง Y ที่สูงกว่านี้ดีกว่า อ๋อ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้เอามาเล่นนะเจอจริง เลยดีกว่า ได้กี่ก้อน 2ก้อน อย่าบอกว่ามีแค่2ดิ โอ้ย แถมสักหน่อยไม่ได้ได้ไง
2,000 years later.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไม่ได้เฟกนะครับ อันนี้ไม่ได้เสกนะ ผม <laughs> อะไรเนี่ย จะบอกว่าดวงดีก็ได้ไหมอ่ะ ดวงดี 5ก่อน เพชรอีก ไปดิ เดี๋ยวผมจะขุดเป็นก้างปลานะทุกคน โอเค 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 รู้ละมันเสียงอะไร เลย นี่คือ เยอะ 10ก้อน <laughs> อะไรนะ 10ก้อนใช่ไหม เนี่ย 10ก้อนจริงๆด้วย เดี๋ยว เฮ้ย เป็นไปได้ด้วยเหรอ ปกติไม่เคยนะฮะ ไม่เคยนะ ไม่เคยดวงดีขนาดนี้ โอเค ดวงดีเรื่องทองก็ดวงกุดเรื่องเพชรนะครับ เศร้า
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งพูดไปนะว่าดวงกุดเรื่องเพชรไอ้เหี้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เสกนะเว้ย <laughs> เอาแล้วคนดูแบบเฮ้ยเสกก็เปล่า ก็ไม่ มันโคตรน่าเบื่อเลยครับแค่ขุดๆไปอ่ะเพราะฉะนั้นแต่ไปตอนเจอเพชรเลยดีกว่า pickaxe จะแตกอยู่แล้ว มาได้กี่ก้อน ก้อนเดียวพ่อมึงตายเลยนะ อ๋อโอเค พ่อมึงไม่ตายแล้ว พอขุดเพชรอะไรเรียบร้อยแล้วผมก็ได้รีบหาทางกลับบ้านเลยโอเค ผมกลับมาแล้ว หลังจากที่อยู่ถ้ำมาโคตรนานผมมาแล้ว กลับมาถึงด้านบนแล้วด้านบนที่ใสสะอาด และแน่นอนครับว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งภารกิจนะคือการสร้างบ้านนั่นเอง ตัวผมเนี่ยก็ไม่รีรอที่จะเริ่มถางพื้นที่เลยนะพอทำพื้นที่เสร็จแล้วผมก็ได้รีบไปหาวัสดุทันทีเลยนะเพิ่งขึ้นมาได้ไม่ถึงไหนผมก็โดนไล่กระทืบซะแล้ว แต่สุดท้ายผมก็รอดมาได้ เอาล่ะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่าในระหว่างที่ผมกำลังสร้างบ้านอยู่ก็มีคนใจดีคนหนึ่งเข้ามาช่วยผมสร้างบ้านด้วยคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าเขาเป็นใครเขาเป็นเพื่อนผมเนี่ยแหละแล้วถ้าถามว่าเขาจะได้ค่าจ้างไหมแน่นอน ไม่ได้
2,000 years later.
ตอนนี้ที่เหลืออย่างเดียวคือการตกแต่งบ้านเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเลยดีกว่า ไม้หมดแล้วไปตัดไม้ก่อน มาเพิ่มละวางต่อดีกว่า
2,000 years later.
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
เสร็จแล้วบ้านง่ายๆของผมก็ตกแต่งง่ายๆก็มีโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้ มีสมุดไว้อ่านแล้วก็มีที่นั่งเล่นอยู่ตรงนี้แล้วก็กระถางต้นไม้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ใช้ในการเก็บของบลาบลาบลา แล้วก็ตรงนี้เป็นเตียงนอนก็ผมเผื่อไว้2เตียงเพราะว่ามันจะมีคนเข้ามาจอยคนหนึ่ง ไม่ต้องถามหรอกว่าเป็นใครเพราะมันมีหลายคน ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะแบบโต๊ะกินข้าวเหมือนกันอ่ะก็ไม่รู้กันเอามากินทำไมตรงนี้ แล้วตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเอามาวาง ก็แค่นี้แหละ มันดูไม่มีอะไรเลย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก